สวัสดีเพื่อนๆ ก็ไอเล่ ไม้กฤษณาที่แฟนขวด ก็ต้นประมาณนี้ต้นประมาณนี้ก็ น่าจะแฟนได้สัก เป็น10ขวดเป็น10ขวดแบบนี้นะครับ10ขวดนี้ ใส่กลึงลิตรก็ได้ลิตรเดียวก็ได้ก็ เยี่ยวตัวยาวตัว หรือว่าตัวใหญ่ หรือฝนดูแรงนะครับถ้าดูแรงกันนะมันน่าจะได้ตัวยาว ซึ่งก็ถ้าดูฝนแฟนแล้วก็มันไม่เสียมันจะเป็นตัวใหญ่ มันจะบานตัวใหญ่มันจะเป็นโปร่งใหญ่ คราวนี้ผมก็ล็อกน้ำยาไว้ให้มัน ซึมซับ ต่อเนื่องเป็นเดือนนะครับตอนนี้ ให้ซึมซับต่อเนื่องก็ สารกระตุ้นก็ได้จากตำรานะครับ วันนี้ก็ตั้งใจอยากบอกว่า ตอนแบบนี้ สำหรับเตะต่ำก็ให้เปลี่ยนแฟนขวด ก็ดัดแปลง ใจอ่านหลายๆแบบกับขวดนี้ก็เปลี่ยนผลิตเองได้ ผลิตเองได้ก็ดัดแปลงใจอ่านได้ ได้เอง ก็ แฟนไปเป็น10ขวดนะครับ10ขวด ระยะห่างก็ประมาณ50เซน1เมตรก็ประมาณนี้นะครับนะก็เดี๋ยวอะไรตัวนี้ ก็มีวาล์วควบคุม อันนี้ก็ตั้งที่ว่าน้ำมันไหลออก ก็ผมจะไม้ แบบนี้อุดไว้นะครับให้มันล็อกน้ำให้มันล็อกสารกระตุ้นไว้ อุดให้แน่น ก็มันจะล็อกไว้ อันนี้ก็แฟนขวด ไว้ให้มันอากาศใต้เตะข้างในนะครับไว้ปิดเปิดน้ำ อันนี้ก็เปิดไว้ตัวนี้ล็อกแน่นแล้วก็มัน รุ่นให้มัน ดูดขึ้นบน ก็ สารกระตุ้นไม่เป็นปัญหานะครับเพื่อนๆบางทีเพื่อนๆถ้าเจอแบบเป็นลิตรมาก็ ลิตรละ100ได้ก็แล้วแต่ที่เพื่อนซื้อมานะครับ หรือว่าจะเป็นไม้ตะเกียบเป็นไม้ริมสารกระตุ้นตัวนี้นะครับ นอกจากแบบนี้แล้วก็เจาะรูประมาณอาอุ่นนะครับประมาณนิ้วชี้ประมาณนิ้วชี้ก็เจาะรู เจาะเป็นตัวใหญ่นะครับแต่ว่าตลาดต้องการ ซึ่งข้อดีของจอตัวใหญ่ตานิ้วชี้ประมาณอาอุ่นก็คือเราใส่สารกระตุ้นได้มากนะครับแล้วก็ใส่เล่มไม้ได้อาย เล่มไม้ก็ใส่เป็น2อันได้นะครับ ใส่อันเล็ก2อันก็มันกับรูพอดีนะครับเล่มไม้ที่มักแล้วกับสารกระตุ้นตัวนี้นะครับใช้ได้ไหม ซึ่งในหนึ่งตอนกระตุ้นมาแค่ไหนก็ได้นะครับซึ่งผมบอกเพื่อนๆก็พอดีผม เขียนเป็นตำราแล้วนะครับ ก็มีบทพิสูจน์มีคลิปจำนวนมากแล้วนะครับก็ไม่ได้ใกล้แล้วนะครับไม่ได้ใกล้แต่ว่าไอ้เปิ่นก็ไปแลกคลิปแต่มีไม้เป็นตัวเล็กๆอยู่นะครับเป็นตัวใหญ่ ก็ไม้ก็ถือว่าได้ใกล้แล้ว ก็ได้7,000วันก่อนก็ผมแกะซับนะแกะซับเอาผิวข้างนอกมันนะครับ เดี๋ยวป้าไปเลยตีซับ เนี่ยผมจะแกะออกมาแบบนี้นะครับแต่เตินๆในส่วนด้านในมันก็มีแกนแล้วนะครับแต่ว่าผมยังก่อนไม่ได้ อันนี้ก็มันมี เชื้อเดินแล้วนะครับนี่เชื้อแต่เดิน ก็อันนี้ก็เป็นไม้ตัว เดี๋ยวก็รับมาตรงนี้อีกทีนึง เดี๋ยวเร่งของตำรานะครับว่ามันดีแบบไหนตำรา เดี๋ยวผมเขียนก็คือเปิ่นจะสร้างกระตุ้นได้เองนะครับ ซึ่งในหนึ่งตอนนี้ ถ้าเปรียบเทียบแล้วเปิ่นเซอร์มา สร้างกระตุ้นมา1,000 บาทนะครับ กระตุ้นแล้ว ซื้อมาอีก1,000 บาทแล้วก็มันกระตุ้นได้แต่ว่าเปื่อนเตมันยังไม่หมดนะครับแต่ไว้กระตุ้นได้เพิ่ม ซึ่งข้อดีของเปื่อนที่ได้ตำราไป <coughs> ก็คือ จะผลิตสารกระตุ้นได้เองโดย ถือว่าไม่มีทุนนะครับ โดยประกอบกันและได้สิ่งก็ถือว่า จ่ายทุนเล็กน้อยนะครับ ก็เปิ่นจะผลิตสารกระตุ้นได้เองแล้วถึงเปิ่นมีต้นไม้ต้นเดียวหรือว่า10ต้น100ต้นก็คือ ในต้นเดียวเปิ่นต้องการกระตุ้นแบบไหนก็ได้นะครับ ก็ ไม่จำนวนไม่จำกัดเลยนะครับก็ผมได้ทดลอง กัดเลือกเชื้อแล้วนะครับกัดเลือกแล้วก็ได้ประมาณ4ตัว ก็ตำราบอกทุกอย่าง บอกทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ ตำรามีเอกสารอยู่5แผ่นนะครับภาพประกอบ2แผ่น ก็เป็น7แผ่นนะครับ เอกสาร5แผ่นที่เป็นเนื้อหา เรียบเรียง ก็เข้าใจหายนะครับ เปื่อนในอ่านตำราอาแผ่นนี้นะครับที่เขียนนี่ ก็คือ อาแป้นนี่มันบรรยาย แบบฟางแบบรายละเอียด เป็น ตาก็บอกนั่งซื้อเป็นเล่มนะครับนั่งซื้อเป็นเล่มแล้วผมจะย่อไม้เปื่อนๆให้เข้าใจอายแต่ว่าไม่ขยายรายละเอียดแต่ว่ามันต้องเขียนถึง เป็น10แป้น20แป้น30แป้นนะครับแต่ถ้าว่ามาแยกย่อยมาจี้รายละเอียดจริงๆก็คือ มันต้องเขียนเป็น20แป้นนะครับเนื้อ ประเภทของต้นไม้ แล้วก็ประเภทของเชื้อ ซึ่งการขยายเชื้อซึ่งพอมาจ่ายกับต้นไม้ใช้ได้กี่แบบ คือมันจะเรียกว่าเป็นเล่มได้เลยนะครับเป็นเล่มหนังสือเลยแต่ว่าบรรยายกันในหมดทุกสิ่งนะครับแต่ว่าพอเปื่อนอ่านหน้าใบปั๊บ อ่านเอกสารหน้าแป้นปั๊บก็คือเหมือนเปื่อนได้อ่านหนังสือเป็นเล่มๆเลยนะครับแต่ว่าผมก็เรียบเรียงให้เข้าใจหายแล้วนะครับเอาแต่ว่า วิธีตัวนั้นตัวนี้ตัวนู้นเจืออะไรก็จีปีกัดไปแล้วนะครับก็เปื่อนจะเข้าใจหายนะครับ เปื่อนต้นใจก็ตักมา สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับรายละเอียดเนื้อหาในตำรานะครับ ก็ผมพิสูจน์แล้วว่ามันก็เข้าแก่นจริงแล้วก็ ถือว่าอลังการนะครับอลังการสำหรับเปื่อนมีไม้10ต้น100ต้น ก็ถือว่าอลังการแต่ว่าในการสร้างแต่เปื่อนจะได้ มูลค่านะครับ ก็มาได้เพิ่มเติมนะครับ ก็ นี่ก็สารกระตุ้นที่ผมผลิตนี่ก็ผมเดี๋ยวผมวางผมก็ทำเป็น10ขวดตอนนี้10ขวดต้นด้านบนก็เจาะรูประมาณอาอุ่นนะครับเท่านิ้วชี้ แล้วก็เจาะ ระยะอ่างก็ มีต้นไม้ก็อันนี้ก็ที่ว่า3 นิ้วคูณ3 นิ้ว ได้ตั้งต้นนะครับ3 นิ้วคูณ3 นิ้ว ก็พิสูจน์แล้วว่าไม้ไม่ตายนะครับ จ่ายสารกระตุ้นแบบนี้ ไม้ไม่ตาย ก็เปิ่นจะรู้ว่าไม่มีสารเคมีใดๆเปิ่นได้ตำราไปแล้วก็คือก็ได้กลิ่นธรรมชาติแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวตะเล่งมันก็ยาวไปว่านี่มากพอมันก็แตกกระจายออกมาเป็นไล่เรื่องถ้าว่าเล่งยาวๆนะครับเดี๋ยวผมก็เรียบเรียงนะฮะ ก็ทำคลิปยาวๆอีกที่นะครับนะ ก็เปิ่นก็มาเลยเพิ่มเติมนะครับสนใจตำราก็ตักมาได้นะครับ สำหรับเปิ่นๆแต่สร้างสารกระตุ้นเองไม่ได้การสื่อสารกระตุ้นมันก็มีความเสี่ยงนะครับเดี๋ยวก็ข้อแต้มแป๊บนึงก็คือ มันมีความเสี่ยง บางทีก็เข้าแขนบางทีก็ไม่เข้าแขนบางทีก็ไม่ตายไป ก็ถือว่ามันไม่ใช่เป็นมรดกแต่แท้จริงนะครับมีต้นไม้กฤษณาแต่ว่าไม่มีตำรา ก็ถือว่าไม่ใช่มรดกนะครับแต่มันก็ ทำให้ เสียการลงทุนได้นะครับเราจะเสียหายไปกับการลงทุนมาเจาะแล้วข้าวแกนแล้วไม่มีราคา ข้าวแกนแล้ว คุณภาพไม่ดี สร้างเจาะกระตุ้นไปแล้วคือไม้ตาย ซึ่งก็มันกลายเป็นว่าเป็นภาระนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆได้ตำราไป อนาคต สร้างความ คุ้มค่าให้เพื่อนๆได้แน่นอนนะครับก็ ซึ่งก็มีข้อดีอย่างนึงนะครับเอกสารแก่อาแป้นเอกสารอาแป้นเปิดนานแล้วเข้าใจ ก็บอกต่อลูกๆหลานๆบอกต่อลูกๆหลานๆได้เข้าใจหายเลยนะครับ พอทีหลังก็คือ บอกลูกหลานว่าหยิบตัวนี้นะหยิบตัวนี้นะ ทำแบบนี้ก็คือการอธิบายมันหายเดียวนะครับ อธิบายแค่5 นาทีลูกหลานถึงจะเข้าใจตั้งระบบนะครับ นี่ก็ข้อฝากตรงนี้นะครับนะก็ผมก็แรงเหมือนว่าผมก็ปลำแต่ว่าอีค่ายกองอีค่ายสินค้าอีค่ายตำรานะครับแต่จริงๆแล้วก็ผมมีความหวังดีกับเพื่อนๆแอบแฝงอยู่นะครับ แอบแฝง โดยแต่ว่ามันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ก็คือ ตำรา5,000 บาทเงินก็อื่นไม่มีนะครับให้รางวัลกับคนที่ว่าปลูกต้นไม้กฤษณาไว้ จ่าย5,000 บาทเอาตำราไปเลยเงินก็อื่นไม่มีแล้วนะครับ ไม่เกินวันที่1 มกราคม68นี้นะครับ ก็ เปื่อนยังไม่ปลอมไม่ได้เปิดเผยก็ตักมาจองได้นะครับตักมาจอง จอง 1,000 บาทก็ยืดเวลาไปได้3 เดือนนะครับ ได้เงื่อนไขนี้นะครับนะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ ราคามันจะขึ้นนะครับราคาตัวนี้มันจะขึ้นเพราะว่าอันนี้ ผมก็ขายแบบแบ่งปันให้เพื่อน แต่ว่าจอบแล้วก็ต้องการสร้างตัวนี้เป็นอาชีพเสริมอาชีพหลัก ก็ สนับสนุนกันนะครับผมสนับสนุนเพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆสนับสนุนผมแล้ว ก็ เราก็คือเพื่อนกันนะครับพอได้คุยกันแล้วก็คือเพื่อนกันทั้งหมดนะครับนะ ก็ต่อไปมันก็เชื่อมโยงเครือข่ายนะครับเครือข่าย ผมมีไม้ผมก็ส่งให้เพื่อนไปค่ายเพื่อนมีไม้ก็เพื่อนให้ ส่งมาเตะผม ใกล้กันคือมันจะเชื่อมโยงกันไปแล้วก็ตลาดมันก็มีกว้างมากนะครับ มันอยู่ที่ว่าท่านไส้ ประมาณนี้นะครับนะปกติหลังเราก็ได้เชื่อมโยงกันแน่ ผมก็บอกว่าเพื่อนๆยังไม่เดี๋ยวผม มีแก๊กมีเตาแก๊ราคาดีอยู่นะ ถึงกับเพื่อนๆได้แก๊กแต่ว่าขายได้ราคาดี ก็เพื่อนๆตักมาว่าลุงช่วยมีไม้เดี๋ยวก็ต้องการจำนวนมากก็ส่งกันไป ถึงเครือข่ายเราก็คือไม่มีท่านเคมีเจือปน กลิ่นหอมธรรมชาติแน่นอนนะครับก็ต้นทุนน้อยนะครับต้นทุนน้อยที่สำคัญ ก็เราบุกเบิกเรื่องนี้กันพร้อมๆกันนะครับนะก็สวัสดีครับ